สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงหนังสั้นเรื่องเกี่ยวกับการต้านทุจริตในครอบครัว ค่ะ ดิฉันนางสาวดวงทิพย์ทิสวรรณรับบทเป็นลูกค่ะ
ดิฉันนางสาวสุปรียา เจริญรับบทเป็นลูกค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริกัญญา สิงห์ทานรับบทเป็นแม่ค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสา พันธุอ่อนรับบทเป็นเพื่อนพ่อค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาษา สุงามรับบทเป็นตากล้องและตัดต่อวิดีโอค่ะ
และผมนายสราวุธ กระแก้ว รับบทเป็นเพื่อนพ่อครับ และผมนายสราวุธ แสงพรหมชาลี รับบทเป็นพ่อครับ
แดงเออลูกเห็ดเวียกเห็ดงานนอนตื่นสายให้ดึงนี้
ขออีกห้านาที
บ่ได้บ่ได้ลูก
อื
เร็ว
ม
ไปเห็ดเวียก
ห้านาทีแม่
ลูกว่าเนี้ยให้ดึงนี้
ห้านาที
ลูกเร็วเร็วเร็วลูกเออลูก ลูก
โอ้ยน้ำอีหยังวะ เอ้าเสี่ยว ยกยก
เอา
เป็นอะไรลูกเจ้า
ลูกข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
โอ้บ่คือลูกค่อยเกรดเฉลี่ยก็ดีดี เฮ็ดงานก็เฮ็ดเวียกดุขนาด
ลูกข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ลูก ซักเสื้อผ้าให้พ่อเนี่ย เดี๋ยวพ่อสิจ้าง
บาท
เอาวะ
น้อยแท้
บ่พอค่าไปเที่ยวตอนแรกได้
ร้อยหนึ่งก็ได้สั
คนละร้อยได้
คนละร้อย
ได้ได้
ไปซะ
จ้า
ตอนแรกเราจะได้เงินกับพ่อคนละร้อยฮะเราจะไปซื้อหยังกินดีตอนแรง
โอ้ยตอนแรกหาตลาดวันศุกร์ได้เขาต้องเขาต้องไปซื้อของกินอยู่ตลาด พอดีได้เงินกับพ่อคนละร้อยเขาก็ไปซื้อของอยู่ตลาดมากิน
ได้ได้
อุ้ยของเก่งพ่อนี่ว่า เฮ้ยมีตังค์ด้วย
มีทุกบาท
อุ้ยหมดแล้วอ่ะ อุ้ยคนละมีอยู่สองร้อย
นับเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
อุ้ยมึงเอาไปใบร้อยเนี่ยมึงเอาไปอ่ะ โอเค
โอเค
อย่าบอกพ่อนะ โอเคนะ
โอเค ไป
ไป
ซักแล้วเลยลูกเสื้อผ้านะเอามาพี่
สักแล้วเหรอพ่อ เอ้าพ่อใส่เด้อ
แต่ลูกเงินดูส่งพ่อดิ
บ่เห็นได้
มันมีนั่นที่พ่อบ่เห็นเลย
พ่อไว้ในกระเป๋ากางเกงวะไม่ได้มีได้ลูกสักบ่เห็นมีเลย
เอากับบ่ได้เงินแล้วแบบนี้
เอ้า
เอาพ่อคือว่าแบบนี้
พ่อไปหาเงินมาให้เลยสิไปตลาดตอนแรง
พ่อพยายามที่จะตั้งใจทำงานหาเงิน เพื่อนำเงินนั้นมาให้แก่ลูกสาวทั้งสองคนตามที่ได้สัญญากันไว้
เอา มึงไหน
เอาค่าแรง
เอาเงินค่างานเลยครับ
เอา มื้อใหม่มาเฮ็ดงานอีกเด้อ
ครับผม
โอ้ยพ่อ
พ่อเป็นหยัง
พ่อไปเห็นงานมาให้ลูกอันนี้เงินนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาพ่อมือไปถึงอย่างมา
เอ้า
โอ้พ่อไปเห็นงานนักหลายมือถึงเล็ก
พ่อคือสิเหนื่อยแฮงเนาะ
เพื่อลูกพ่อเห็นได้
เออ เขาบอกพ่อว่า ว่าเขาเอาเงินไป พ่อเขาก็สารภาพ เขาเอาเงินที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงพ่อไปซื้อของกินหมดแล้ว
พ่อก็รู้อยู่
พ่อ ขอโทษเด้อ
ขอโทษเด้ อ
ต่อไปลูกสิบ่เฮ็ดอีก
พ่อเป็นอย่างลูกเอ้ยบ่เป็นหยัง
เทื่อหน้าอย่าหัดเฮ็ดอีกเด้อแบบนี้หั้นบ่ดี
จ้า
จ้า
คือมาเป็นตาหักเอาให้ขออายบายแน่ผู้สาวอายนั้นเป็นลูกลาวสองเมืองเจ้ามา โดน ย้อนอายเหลือตนแม่ใหญ่เท่าจนผมเข้าจนพ้นอยากได้คนแก้มขาวๆคือเจ้าซอยเทคแคร์แก้มอ่องต้องคอยลองดมเบิ่งเนื้อสิห้องคือแก้มอีแม่อายบ่นอนน้องนาง เลี้ยวเบิ่งแก้มปิงสิงคือจังถึงยิงโดยเทพกรรมโอ้ยคนงามเบิ่งหัวใจให้อายแน่แพ้ผู้สาวแก้มปอง